สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็เจอกับคุณครูแอนอีกแล้วนะคะ เจอกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หนูดูแลต้นไม้นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะสอบเก็บคะแนนในทุกสัปดาห์นะคะ จนกว่าจะปิดภาคเรียนนะคะ แต่คุณครูก็ต้องขอชื่นชมนักเรียนด้วยนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียนได้ทำการเพาะต้นถั่วงอกนะคะ แล้วก็ได้รายงานภาพมาให้คุณครูได้ชื่นชมนะคะ ผลปรากฏว่านักเรียนทำได้เป็นที่น่าพอใจมากเลย นักเรียนมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ ได้ ต้นถั่วงอกที่สวยงามนะคะ และที่สำคัญนักเรียนคงจะนำไปประกอบอาหารรับประทานในครอบครัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องอะไร มาติดตามชมกันเลยค่ะ จากการดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในการเพาะถั่วงอกของนักเรียนนะคะคุณครูดูแล้วว่านักเรียนมีความรับผิดชอบมากเลยนะคะก็คือการรดน้ำนะคะ การรดน้ำ กับต้นถั่วงอกนะคะเราจะทำวันละ 2 เวลานะคะ หรือ 2 ครั้งก็คือเช้ากับเย็นแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของการเพาะถั่วงอกใช้เวลาแค่ 3 วันนะคะ มันใช้ระยะเวลาในการ ปลูกน้อยมากนะคะนักเรียน แต่เมื่อนักเรียนต้องการปลูกต้นไม้ที่มีระยะเวลาหลาย ๆ วัน นักเรียนก็ต้อง พรวนดินได้ด้วยนะคะ พรวนดินอย่างเดียวไม่พอนะคะ ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะนักเรียน แล้วก็กำจัดวัชพืชด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนใน 3 หัวข้อการดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ดี ที่เหลือก็คือการพรวนดินใส่ปุ๋ยและกำจัดวัชพืชนะคะ พร้อมกันแล้วหรือยังไปกันเลย หัวข้อต่อไปนะคะก็คือการพรวนดินนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนคงเห็นแล้วว่ามันคือ ส้อมพรวนใช่ไหมคะนักเรียนอันนี้นะคะมีหน้าที่ไว้สำหรับพรวนดิน พรวนดินแล้วจะทำให้ดินนะคะร่วนซุยและระบายน้ำได้ดีนะคะ พอดินร่วนซุยและระบายน้ำได้ดีแล้วนะคะ ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยนะคะ หัวข้อของการใส่ปุ๋ยและอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยนะคะนักเรียน มีอุปกรณ์อันนี้ยังจำได้อยู่ไหมคะ มีชื่อว่าอะไรคะนักเรียน มีชื่อว่าช้อนปลูกนะคะ เรานำไปตักปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยเคมีต่างๆนะคะนำมาใส่ต้นไม้ของเราได้นะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะเป็นบัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำก็จะสามารถนำไปใส่ปุ๋ยได้เช่นกันนะคะ ก็คือใส่ปุ๋ยส่วนที่ ต้องละลายกับน้ำนะคะ แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์แค่2อย่างนี้นะคะ เอาไว้สำหรับใช้ในการใส่ปุ๋ยต้นไม้ของเรานะคะ ต่อไปเลยนะคะ มาดูนะคะในส่วนของปุ๋ยนะคะปุ๋ยก็แบ่งออกเป็น 4 ชนิดนะคะอ้าวปุ๋ยคอกนะคะได้จากมูลสัตว์ต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะปุ๋ยอะไรอีกปุ๋ยหมักนะคะได้จากเศษพืชต่างๆนะคะโดยการนำมากองนะคะหมักไว้ จนเปื่อยนะคะแล้วนำมาใช้ใส่ต้นไม้ได้นะคะต่อไป ก็คือปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะได้จากการนำพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็สัตว์บางชนิดนำมาหมักกับกากน้ำตาลนะคะต่อไปปุ๋ยสุดท้ายอันนี้ครูแอนไม่แนะนำให้ใช้เลยนะคะก็คือปุ๋ยเคมีนั่นเองนะคะซึ่งได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นะคะปุ๋ยเคมีนี้นะคะถ้าเราใช้ในปริมาณมากๆนะคะจะทำให้ดินของเราแข็งนะคะไม่ร่วนซุยนะคะเหมือน3ปุ๋ยนะคะสองเส้นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและปุ๋ยน้ำชีวภาพอัน3อย่างนี้นะคะถ้าเราใส่ให้กับต้นไม้นะคะดินของเราจะร่วนซุยแล้วก็ต้นไม้ของเราจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าปุ๋ยเคมีนะคะที่สำคัญคือมีราคาถูกด้วยนะคะเรียน ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะปุ๋ยคอกนะคะที่ได้จากมูลสัตว์ต่างๆนะคะเรามาดูว่าได้จากมูลของอะไรกันบ้างนักเรียนอันที่หนึ่งเลยอันนี้นักเรียนเคยเห็นหรือเปล่าคะ มันคือ มูลของวัวค่ะนักเรียนหรือเราเรียกว่าขี้วัวนั่นเองนักเรียน ต่อไปค่ะต่อไปไก่กุ๊กกุ๊กนักเรียนเขาคือมูลไก่ค่ะต่อไปค่ะนักเรียน อันนี้เห็นไหมคะเป็นเม็ดเม็ดเหมือนชาไข่มุกเลยนักเรียน มันคืออะไรเอ่ย มูลของแพะนักเรียนหรือขี้แพะนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ตัวยาวๆนักเรียน เขาเรียกว่ามูล ของ ไส้เดือนนักเรียนนะคะมีอยู่สีนะคะปุ๋ยคอกหรืออาจจะมีอีกมากมายเลยนะคะอย่างเช่น มูลของสุกร มูลของค้างคาวนะคะ เยอะแยะเลยหลายมูลเลยนะคะที่สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยได้แต่อันนี้ที่นิยมใช้กันทั่วไปก็คือสี่ตัวนี้นะคะ ต่อไปเลยนักเรียน ไปมาดูในส่วนของปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมักก็จะได้จากเศษพืชต่างๆนะโดยนำมากองหมักไว้จนเปื่อยนะคะแล้วถึงจะนำไปใส่ต้นไม้ของเรานะคะจากภาพนี้ก็บริเวณในสวนเลยนักเรียนอาจจะเป็นใบไผ่ก็ได้นะคะหรือใบไม้ต่างๆนะคะมาวาง กองทับถมกันนะคะแล้วเขาก็จะเกิดการย่อยสลายเน่าเปื่อยเราก็จะสามารถเอา ส่วนของที่เน่าเปื่อยนั้นไปใส่ให้กับต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ ซึ่งต้นไม้ของเราก็จะได้นำไปใช้เป็นการเจริญเติบโตต่อไปนะคะต่อไปค่ะเป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะ ได้จากการนำพืชผักผลไม้สัตว์ ต่างๆและสัตว์บางชนิดมาหมัก กับกากน้ำตาลนะคะ ในที่นี้นะคะ เห็นไหมคะก็จะมีแตงกวาใช่ไหมคะ แตงกวา มีผักต่างๆ มีพริกนะคะผลไม้ที่มีสีเหลืองนะคะ เขามาละลายกับน้ำแล้วก็กากน้ำตาลนะคะ หรือถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนักเรียนก็เอามาหมักนะคะ บวกกับ EM นะคะ แล้วก็หมักเอาไว้ 3 เดือนเลยนักเรียน หลังจากนั้นพอเกิดการย่อยสลายเต็มที่แล้วนะคะ เราเอาส่วนของน้ำนักเรียนมาฉีดพ่นรดราดสำหรับต้นไม้ของเราได้เลยทีเดียวนักเรียน มันก็จะเจริญงอกงามนะคะ และที่สำคัญจะมีรสชาติหวานมันกรอบและอร่อยค่ะนักเรียน ที่สำคัญคือปลอดภัยต่อการนำมา ใช้ ทั้งต้นไม้ ทั้งคนรับประทาน แล้วก็ทั้ง ดินโรงเรียนปลอดภัยนะคะ ต่อไปเลยเรามาดู ปุ๋ยเคมีนี่ไงที่ครูแอนว่าไม่อยากให้ใช้เลย แต่จะให้นักเรียนรู้จักไว้นะคะ ปุ๋ยเคมีก็คือได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนักเรียนเห็นไหมคะมันจะเป็นเม็ดๆนะคะ ที่ถุงปุ๋ยมันก็จะมี N P และ K ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ ในส่วนของดินทั่วๆไปก็จะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอยู่แล้วนะคะ แต่จากบริเวณที่เราปลูกพืชซ้ำๆกันหลายๆ ครั้งนะคะ เราก็จะสามารถนำปุ๋ยเคมีต่างๆนี้นะคะ มาใช้ก็ได้นักเรียนค่ะ แต่มันมีราคาแพงมากๆเลยนะคะ ถ้าจะใช้จริงๆก็ต้องศึกษาวิธีการใช้นะคะให้ดีเลยนะคะต่อไปเลย นักเรียนมีการถอนและเก็บวัชพืชมีอะไรบ้าง มีช้อนปลูก มีเสียม มี บุ้งกีค่ะนักเรียน นะคะ มีช้อนปลูก มีเสียม มีบุ้งกีนะคะ ต่อไปมาดูการถอนและการเก็บวัชพืชนะคะ วัชพืชคืออะไร วัชพืชคือหญ้าชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นไม้นะคะที่เราปลูกนะคะ เมื่อมีวัชพืชแล้ววัชพืชจะแย่งอาหารจากต้นไม้ของเรานะคะ ต้นไม้ของเราจะ ไม่โตนั่นเองเจริญเติบโตช้านั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะการเตรียมอุปกรณ์ ต่างๆสำหรับการถอนและเก็บวัชพืชนะคะ ก็คือ เตรียมอะไรบ้าง เตรียมช้อนปลูกใช่ไหมคะ เตรียมบุ้งกีใช่ไหมคะนะคะ แค่นั้นเอง หรือถ้าไม่มีเป็นต้นวัชพืชต้นเล็กๆเราก็ใช้มือนักเรียนถอนขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็นำไป หมักเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ ทำได้หลายอย่างเลยนะคะแต่ควรจะถอนและเก็บวัชพืชออกให้เรียบร้อยนะคะเรียนจะได้ไม่มีต้น หญ้าต่างๆนะคะมาแย่งอาหารจากพืชของเราไปได้นะคะ ต่อไปมาดูเมื่อเราใช้ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆหรือเครื่องมืองานเกษตรเสร็จแล้วนะคะเราควรทำอย่างไรเห็นไหมคะจากภาพ เขาวางเก็บเรียบร้อยเลยเอามาดูนะคะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะการเก็บรักษาอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเกษตรนะคะอย่างเช่นสายยาง เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะควรม้วนเก็บให้เรียบร้อยนะคะไม่ควรจะวางเกะกะตามพื้นนะคะเพราะเป็นไงคะบางทีเราเดินไม่ระมัดระวังเราอาจจะสะดุดล้มได้นะคะเกิดอุบัติเหตุหรือสายยางของเราจะม้วนแล้วก็หักงอได้ง่ายนักเรียน หรือถ้าเกิดวางตากแดดเป็นไงคะอายุการใช้งานของสายยางก็จะน้อยลงนะคะนักเรียนต่อไปนะคะเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นเหล็กนะคะหรือโลหะต่างๆเช่นส้อมพรวนนะคะหรือช้อนปลูกนะคะคุณครูแนะนำเลยนะคะให้ล้างนะคะเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ทาด้วยน้ำมันกันสนิมนะคะแล้วก็มาวางเอาไว้ในห้องดังรูปที่เราเห็นทางด้านฝั่งขวามือนะคะนักเรียนต่อไปส่วนที่เป็น อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะคะอย่างเช่นบัวรดน้ำนะคะหรือบุ้งกีนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เก็บเข้าที่เลย แต่ละบ้านคงจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆอาจจะเก็บวางไว้รวมกันก็ได้นะคะแต่ควรจะแขวนให้เรียบร้อยแยกเป็นหมวดหมู่นะคะจะได้หยิบจับได้สะดวกนะคะและที่สำคัญคือจะมีความปลอดภัยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไป นี่ในสัปดาห์นี้ไม่มีภาระงานใดๆนะคะคุณครูฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นี้นะคะก็คือทบทวนบทเรียนหนูดูแลต้นไม้นะคะเพื่อเตรียมทดสอบนะคะในชั่วโมง การเรียนหน้านี้นะคะ15 ข้อนะคะ15 คะแนนนะคะเตรียมตัวให้ดีนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในแบบทดสอบในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ